สวัสดีทุกคน Hello everyone So today I would like to teach you two idioms and um many a c สอนสำนวน2อัน So the first one lack and ทำอิด then give the benefit of the doubt give the benefit of the doubt เกิดเฮาสงสัยว่าแฟนเฮานอกใจเฮาบ่แล้วเฮาไปถามเพิ่นว่าเอ้ยเจ้านอกใจข่อยบ่แล้วแฟนบอกว่าบ่เฮาก็เลยเสือกกัเจ้า แล้วก็อาจจะบอกกับเจ้าว่า I will give you the benefit of the doubt I will give you the benefit of the doubt นั่นหมายความว่าเขาสิเสือขจ้าโดยบ่มีหลักฐาน give the benefit of the doubt I will give you the benefit of the doubt okay. อีกสำนวนอันหนึ่งๆ things will get better things will get better things will get better แปลว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น ขั้นมูเขาแบบมีปัญหาอานี่ยก็แล้วแต่ในชีวิตหรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่หรือนอ่องอ้ายเอื้อยผูย้ใดก็แล้วแต่เนอะมีปัญหาถ้าก็บอกกับข้าเจ้าว่า things will get better เดี๋ยวมันก็สิดีขึ้นเดี๋ยวมันก็สิดีขึ้น,นเนาะเดี๋ยวไอตัวทบทวน give the benefit of the doubt give the benefit of the doubt เกิดสองสาแฟนนอกใจเขาบอก ไปถามกับเจ้าเจ้าบอกว่าบอขอบอับริได้นอกใจเจ้านาก็ลเลยเสือโดยบมมีหลักฐาน I will give you the benefit of the doubt give the benefit of the doubt โอเค่้ายนอน Things will get better Things will get better เดี๋ยวทุกอย่างมันก็นสิด,ดีขึ้นโอเค So things will get better okay